สวัสดีครับนี่คือแอดแคทเกมนะวันนี้ก็จะมา ถ่ายคลิปกล้องนะครับวันนี้จะมาดูชมหน้าโมจินะครับโมโยเชียงโม นี่ก็คือซันแคทเกมนะตัวจริงเสียงจริงนะครับ เจอที่ นี่คือพี่นะ เขาชื่อว่าเนยแคทเกมเอ้ยไม่ใช่อะไรอะ
เดอะสตรอง
นะครับเดอะสตอง ตื่นโมจิตายเหรอฮะ เนี่ยเขาตื่นแล้ว ไปไกลๆกล้องหน่อย แน่ๆไม่ต้องมาจับ ไม่ได้จับกล้องทำไมเนี่ย มองหน้าหาเรื่อง เจ้ามันท้าทายอำนาจข้าเจ้าต้องตีลังกาสามตลบ นี่การตีลังกาของเขานะ อันนี้คือคอมนะโดนไวรัสแดกไปแล้วนะใครทำก็ไม่รู้ เอาอย่าต่อย นี่คือกระเป๋านะเอาตายกระเป๋าทำเชี่ยอะไร เอาแต่นอน และนี่ก็อีกตัวนะครับชื่อว่ากอดนะ ผมมีแมวอยู่3ตัวนะไม่เชื่อพาไปดูได้เลย อันนี้อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งอันนี้กอดนะครับ อันนั้นนั่นไงบ้านี่นะ อันนี้ตัว อันนี้ตัวอีกตัวหนึ่งนอนอยู่นะครับ มีตั้ง3ตัวนะก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ